ครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยก็พอสมควรนะคะ วันนี้เด้งขึ้นย่อลองเหมือนที่พี่บอกนะคะ
อ่าฮะเมื่อวานเมื่อเช้าก็ย่อลงไปได้
ค่ะ
พอสมควรนะฮะ
ค่ะ
แล้วย่อลงไปที่ เจ็ดเจ็ดสามจุดสี่ นะฮะ
ค่ะ
นี่เมื่อเช้าเราเห็นว่ามันเปิดมานะครับ เจ็ดแปดหก นะฮะเราลองแถวเจ็ดเจ็ดหกก็ได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้อง bottom หรอกนะฮะ
ค่ะ
มันก็ได้สิบจุดเนี่ย
ค่ะ
ก็เอาไปไปเลี้ยงไปกินขนมกันได้ใช่ไหม
ค่ะ
ทำไปอย่างเงี้ยคือเวลามันมันมันขึ้นไปเจ็ดแปดเก้าเลยอย่าไปลอง
ค่ะ
เมื่อกี้มันขึ้นไป เจ็ดแปดเก้าจุดเก้า ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่าไปลองคราวนี้ขณะที่เราเข้าไปลองถึงเจ็ดเจ็ดหกอ่ะเราก็ต้อง stop loss stop loss ของของวันนะฮะของวันนี้ก็ยังเป็นไม่ว่าลองตรงไหน
ค่ะ
stop loss ก็จะเป็นนะครับ เจ็ดหกเก้าจุดสี่ นะฮะ
เจ็ดหกเก้าจุดสี่ค่ะ
ครับ stop loss ของพวกนี้ก็จะเลื่อนขึ้นมานะฮะ
อืม
เลื่อนขึ้นมาแล้วนะครับไม่ว่าจะลองตรงไหน stop loss นะครับ เจ็ดเจ็ดสามจุดสาม นะฮะ
ค่ะ
ต้องต้อง stop loss ทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือคนที่เล่นในวันนะฮะ
ค่ะ
คือพวกนี้มันอาจจะเด้งขึ้นไปย่อลงมา เจ็ดเจ็ดสามจุดสาม ตั้ง stop loss ไว้นะฮะ
ค่ะ
แล้ว stop loss ให้มัน stop loss ไปเลยนะฮะ
ค่ะ
เราเริ่มต้นใหม่
อืม
นะครับต้อง stop loss ทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
จะเสียหายนะฮะ
ค่ะ
ส่วนในภาพรวมของกรอบใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ก็ขายขายปตทแถวนี้ไม่ต้องขายนะฮะเดี๋ยวซื้อให้สามสี่ศูนย์นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับ
<laughs> ซื้อคืนเหรอคะ
ก็ไม่ต้องขึ้นไปอ่ะมันเป็น
ค่ะ
มันเป็นทางเทคนิคอ่ะนะฮะ
ค่ะ
ปสผมันก็จะขึ้นไปร้อยเจ็ดสิบอ่ะนะฮะ
อ๋อค่ะ
คือมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือคือมันทุบลงมามันก็มันก็มีคนดันขึ้นไปไม่มีใครยอมหรอก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับอยู่ดีๆคนคนเดียวจะมาทุบให้คนอื่นเขาเสียหายทั้งตลาดไม่เป็นไปไม่ได้
อ่า อ่าพี่นิพนธ์ขู่ไว้แล้วนะ
นะครับ
รู้แล้วนะ
ก็ขึ้นทุกตัวนะครับไม่ใช่เฉพาะเฉพาะกลุ่มนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ธนาคารขึ้นมาแบงก์เทพก็ขึ้นมานะครับ
เขียวอยู่ค่ะพี่
ปูนใหญ่ขึ้นมา
ค่ะ
ซี พี เอฟ ขึ้นขึ้นทุกตัวนะฮะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คราวนี้การขึ้นเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนดูดีๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ตลาดมันก็บวกมาเหมือนที่เราบอกว่าสามวันต่อเนื่องนะครับยังไม่ต้องขายนะฮะตลาดขึ้นแบบเนี้ยขึ้นแบบไม่มี
ค่ะ
limit ละ
ค่ะ
มันจะเป็น sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่าขึ้น
อืม
B นะฮะ
ค่ะ
ขึ้น B เนี่ยเป็นขึ้นขาขึ้นขึ้นหนึ่งที่ที่ขึ้นจะไม่มี volume นะฮะเดี๋ยวคุณจะได้ยินนะวิเคราะห์ที่ที่มาพูดมอนเขาจะบอกหุ้นขึ้นไม่มี
ค่ะ
volume นะฮะต้องขายถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หุ้นขึ้นไม่มี volume ต้องขายนะครับเราก็ดูว่าหุ้นตัวไหนที่มันยังไม่ลงนะฮะยังไม่ลงมาจากอยู่ข้างบนอยู่นะครับห่างจากข้างบนสัก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็มีการ rebound ขึ้นมาอันเนี้ยเราต้องขาย
ค่ะ
แต่หุ้นที่มันอยู่ข้างล่างนะครับอย่างกลุ่มน้ำมันนะครับที่มันลงมาเยอะแล้วนะครับอย่างท็อปเนี่ยเจ็ดสิบหกลงมาห้าสิบสี่เงี้ยอันนี้ไม่ต้องขายนะครับรอมันขึ้นไปหกสิบ
อืม
หกสิบหกแล้วก็ค่อยขายนะฮะ
ค่ะ
มันมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะฮะเพราะว่าในเราดูง่ายๆนะครับว่า
ค่ะ
หุ้นเนี่ยขึ้นได้ถึงไหนเราก็ไปดูว่าช่วงที่เขาขึ้นไปพักฐานนะฮะสมมติเราไปดูว่าท็อปเนี่ยเขาพักฐานอยู่ที่เจ็ดสิบหกกับเจ็ดสิบเนี่ยนานไหมนานมากเป็นเดือนๆนะครับหุ้นจะไม่ขึ้นเลยตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นจะขึ้นไปถึงพอดีพอดีที่คนติดน่ะนะครับแล้วก็จะลงเพราะนั้นมันก็จะขึ้นได้เยอะนะฮะ
ค่ะ อืม
จะขึ้นได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับขึ้นขึ้นจากตรงนี้ไปเพราะว่ามันโล่งเขาเรียกมันโล่งมันโล่งนะครับก็จะมีหุ้นหลายตัวอย่างปตทเนี่ยหลุดสามร้อยสามสิบลงมาเนี่ยโล่งนะฮะไม่มีแนวต้านนะครับก็จะจากตรงนี้ขึ้นไปถึงสามร้อยสามสิบเนี่ยก็โล่งนะฮะไม่มีแนวต้านเลยเพราะนั้นถ้าใครจะขายเนี่ยไม่ต้องมาทุบแถวนี้หรอกครับวางขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะซื้อให้นะฮะคือตลาดหุ้นเป็นงี้จริงๆนะครับเขาจะเลี้ยงลูกค้าไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเขาไม่ให้ตายเลยครับเขาจะเลี้ยงลูกค้าไว้เขาก็รู้ว่าแถวนี้ขาดทุนเดี๋ยวเขาก็ไปซื้อกลับให้นะฮะ
อืม
ที่เล่นหุ้นมันดีอย่างเงี้ยมันดีกว่าแทงหวยนะฮะ
อืม คือยัง
แทงหวยมันหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
หุ้นเนี่ยเขาจะค่อยๆนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ตลาดหุ้นเรามาดูก่อนก็ท่านี้ก็คืออ่าเขาเรียกอ่า sideway up นะครับของการ
ค่ะ
rebound รอบใหญ่นะฮะถามว่าทำไม
ค่ะ
rebound รอบใหญ่เพราะว่ามันขึ้นมาสามวันต่อเนื่องละแล้วก็ทำทำ high มาสามวันแล้วนะฮะแล้วก็ทำ low เนี่ยทำ low ยกสูงขึ้นมาสามวันแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการ rebound ในกฎของ Elliott Wave Theory นะฮะเรียกว่าขึ้น
ค่ะ
B นะฮะ
ค่ะ
ขึ้น B ก็จะขึ้นแบบไม่มี volume นะครับและการขึ้นก็คืออย่างน้อยครึ่งหนึ่งของที่ลงมา
ค่ะ
ฟังดีๆนะครับอย่างน้อยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งก็คือลงมาจากเท่าไหร่ครับหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะฮะลงมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง เพราะนั้นอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะฮะก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่นะครับในตัวเลขทางเทคนิคนะครับต้อง rebound อย่างน้อยนะฮะครึ่งหนึ่งคราวนี้แถวๆหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ตัวเลขกลมๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็น neckline ที่หลุดลงมาด้วยแถวๆนี้ก็จะยึกยักยึกยักหน่อย
อืม อืม
แต่ยึกยักยังไงก็แล้วแต่ห้ามลบต่อเนื่องสองวัน
ค่ะ
นะครับก็จะขึ้นไปขั้นต่ำนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่นะครับจุดหกหกนะครับหลังจากนั้นก็พอผ่านหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ขึ้นไปแล้วตัวเลขก็จะอยู่ระหว่างนี้ถึงหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าคือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับคราวนี้มันเป็นขึ้น B มันดีกว่าขึ้น A นิดหนึ่งนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดกรณีเรียกว่า B failure นะฮะคือขึ้นไปได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า ซึ่งโอกาสที่จะเกิดค่อนข้างที่จะยาก
ค่ะ
นะครับก็สรุปว่ายังไงการ rebound รอบนี้ก็คือเหมือนที่เราเคยอธิบายว่าหุ้นลงมาแถวๆนี้ไม่ต้องขายหรอกเพราะว่าอย่างน้อยมันต้อง rebound ครึ่งหนึ่งเนี่ยในความหมายก็คือเนี่ยมันกำลังทำงานของมันแล้วผมอยากให้นักลงทุนเรียนรู้ในสิ่งที่นะไปเอาเทปที่ผมพูดเนี่ยย้อนหลังดูแล้วฟังดูนะมันเป็นความรู้ทั้งหมดนะครับว่ามัน rebound อย่างน้อยหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่การลงทุนเนี่ยต้องมีนะฮะต้องมีเครื่องมือนะครับแล้วก็เป็นความรู้ที่สามารถใช้เป็นทิศทางในการลงทุนได้นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเหมือนกับไปฟังข่าวข่าวนี่ระบบของเราไม่ฟังข่าวเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ข่าวเนี่ยเพราะว่าข่าวเป็นระบบของการ ของการเล่นหุ้นในใน ในตลาดทั้งโลกที่ปัจจัยมันขัดแย้งกันก็คือในยุโรปปัจจัยเศรษฐกิจแย่มากนะฮะในอเมริกาก็ส่งๆในเอเชียดีนะฮะอันนี้ปัจจัยพวกนี้มันขัดแย้งกันตรงที่ว่าเงินจากยุโรปมันมาลงทุนที่เรานะฮะพอเขามีปัญหาเขาก็ขายกลับนะครับเราจะเห็นว่าเครดิตสวิสพวกนี้เขาขายเยอะนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นปัจจัยที่ขัดแย้งในปัจจัยที่ขัดแย้งเราก็ต้องมีเครื่องมือถูกไหมครับ
ค่ะ
เครื่องมืออะไรสักตัวที่ทำให้เล่นหุ้นแบบมีหลักเกณฑ์ของการเล่นนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
สรุปว่าถ้าเราแยกยุโรปออกไปเนี่ย SET Index อ่ะมันก็ต้องขึ้นไปเหมือนที่เราพูดกันว่าพันสามพันสี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะพันสามสี่ค่ะ
แต่คราวนี้พอเรามาอยู่ในโลกเดียวกันแล้วแล้วเราอาศัยเงินเขาเนี่ยมันก็จะถูก discount โดยเงินที่ไหลออกถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราก็รู้อ๋อพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
พื้นฐานไม่เปลี่ยนแต่ลงเพราะอะไรลงเพราะเงินไหลออกเงินไหลออกก็ทำให้เกิดความกลัวถูกไหมฮะ
ค่ะ
ความกลัวของผู้คนเนี่ยเป็นปัจจัยทางด้านจิตวิทยากลัวว่าหุ้นจะลงกลัวว่าฝรั่งจะขายไม่เลิกนะครับแต่ถ้าเราย้อนกลับมาจริงๆเราก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เออฝรั่งมันจะขายเงินไปทำอะไร
ค่ะ
ก็แค่ไปปิด position ที่เขาขาดทุนจาก future นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดที่เราไม่รู้ว่าเขาจะขายเท่าไหร่
ค่ะ
แต่เมื่อเขาจะขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยผมว่าทางการก็มีหน้าที่จะต้องไปถามเขา
ค่ะ
เออว่าตกลงคุณเข้ามาเก็งกำไรใช่ไหม
ใช่สิ
คุณต้องการขายเนี่ยเพื่อที่จะเอาเงินไปไปทำเนี่ยขายเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
เออนะเพราะว่าถ้าเราสังเกตดูฝรั่งขายหุ้นหุ้นจะไม่ลง
อืม
ถ้าเราดูดีๆนะครับฝรั่งเขาขายอย่างเมื่อวานสองวันก่อนเขาก็ขายถูกไหมครับหุ้นขึ้นไหมครับ
ค่ะแต่ก็บวก บวกค่ะ
ขึ้นนะคือเขาจะวางขายไงฮะเขาไม่ได้รีบร้อนฮะแต่เวลาตลาดหุ้นมันลงเนี่ยขายนี่คุณไปดูใครขาย
เจ็ดจุด
prop trade ขาย
ค่ะ
prop trade ขายมาตั้งแต่วันที่แปดนะฮะแล้วหุ้นลงตลอดคือขายแล้วต้องลงอ่ะไม่งั้นข้าไม่ยอม
อืม ค่ะ
คือ prop trade มีหน้าที่เป็น market maker นะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะครับ แต่ market maker มันทำให้ตลาด ผมยืนยันว่าตลาดหุ้นทั้งโลกเนี่ยจนถึงวันที่นะครับจนถึงอ่า
ค่ะ
จนถึง ย้อนไปเมื่อสามวันที่แล้วนะฮะ ทั้งโลกไม่มีตลาดหุ้นไหนทำ new low นะฮะยกเว้นประเทศไทยนะฮะ
เพราะ prop trade ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเพราะข้อมูลมันบอกอย่างนั้นนะฮะ
อืม
เขาก็จะขายเพราะความกลัวเพราะว่าเขารู้เทคนิคไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ
หรือเขาเล่นหุ้นไม่เป็นนะครับ หรืออะไรก็ไม่รู้เขาใช้แรงที่ลากไปลากมาอย่างเดียวหรือมีผลประโยชน์อะไรที่เกี่ยวข้องแต่ผมไม่เชื่อ
ค่ะ อ่า
ผมไม่เชื่อว่าระดับนี้เล่นไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ ทุบหุ้นนะคะ
คือ ทุบหุ้นฮะจง
ค่ะ ภาษาไทยเข้าใจง่ายดีกว่าพี่
เออทุบหุ้นเพื่ออะไรไม่รู้นะเพื่อ future ก็ได้นะฮะเพื่ออะไรก็ได้แต่แต่สิ่งที่ทำเนี่ย
<laughs> แหม กว่าจะเข้าตรงนะคะพี่
คราวนี้คราวนี้ถ้าเป็นกฎหมายเขาบอกว่าการทำแบบเนี้ยนะฮะถ้ากฎหมายเขาบอกว่าขัดต่อศีลธรรมนะฮะอันดีงามของประชาชนไหนไหมขัดต่ออันนั้นมันขัดต่อนะมันขัดเนี่ยมันขัดกับเรื่องของการลงทุนของประเทศมันทำให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเสียหายเนอะไหมฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะทำให้นักลงทุนเนี่ยตกใจและขายหุ้นแล้วไม่กล้าเข้าตลาดแบบนี้ข้อหาเนี่ยมันรุนแรงนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นคุกเนี่ยยี่สิบปีนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ต้องดูไปนะฮะ
ค่ะ
ผมว่าต้องปรามกันบ่อยๆแล้วก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่าถ้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเล่นไม่เป็นก็เลิกเล่นไป
อืมค่ะ
นะฮะ
ใครใครบังอาจทำตลาดหุ้นไทยให้วอดวายใช่ไหมคะ
ไม่ให้คือหุ้นมันลงได้เราเห็นว่าถ้าคุณจะขายหุ้นเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
เราเห็นกองทุนรวมเขาขายไหมครับเขาขายตั้งแต่พันหนึ่งจนถึงพันสอง
อ่าใช่ใช่เขาก็รอซื้อมา
ใช่เขาก็ขายไงแต่เขาไม่ได้ขายวันไหนแล้วเขาทุบหุ้นลงไง
ค่ะ
นะครับเราเราจะเห็นว่าสถาบันในประเทศเขาขายหุ้นแต่เขาขายเนี่ยนะหุ้นก็ขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาทำถูกเขาอาจจะขายตั้งพันหนึ่งไปถึงพันสองอันนี้เขาทำถูกนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ พี่คะ ถ้ากลยุทธ์ที่พี่พูดในแนวแนวขาการขายของกลุ่ม prop trade แล้วก็กลุ่มสถาบันหมดแล้ว ทีนี้ในนักลงทุนทั่วไปเองนะคะพี่ ที่เขาได้มีการปรับพอร์ตมาตั้งแต่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่หรือว่าพันสองร้อยถ้วนณระดับตรงนั้นนะคะ
คือระดับตรงนี้เนี่ยเหตุเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าดูข้อมูล
ค่ะ ถ้าจะซื้อคืนกลับในระดับนี้ซื้อคืนเพื่อที่
เขาไม่ได้ซื้อคืนนะฮะแล้วคือเราดูข้อมูลก่อนนะฮะเราดูข้อมูลรวมก็คือว่าจากที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ลงมานะครับ
ค่ะ
ต่างชาติขายไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ local นะครับเพื่อนักลงทุนสถาบันขายไป หกหมื่นสี่พัน นะฮะแล้ว
ค่ะ
prop trade ขาย แปดพัน
ค่ะ
เออ หกพันสี่พัน นะครับ
ค่ะ
prop trade ขายไป แปดพันหนึ่งร้อย นะฮะนักลงทุนนักลงทุนทั่วไปเนี่ยซื้อนะฮะ
ค่ะ
ซื้อ สามหมื่นเจ็ดพัน เจ้าเดียว
อืม
เป็นซื้อนะครับคราวนี้ถ้าม่อนถามไม่ถึงว่ารายย่อยที่ขายไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายไปแล้วตรงนั้นเนี่ยง่ายๆเลยเมื่อมันเป็นขึ้น B เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะไม่รู้คือเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวไหนมันจะขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้ในกระแสมันก็จะบอกให้ซื้อหุ้นที่ยังขึ้นและยังไม่ลง
ค่ะ
ถ้าเราดูในกระแสตรงนี้ก็บอกว่าให้ไปเล่นหุ้นแบงก์หุ้นอะไรหุ้นไอ้พาณิชย์หุ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะต้องขายหุ้นที่ยังไม่ลง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ต้องขายหุ้นที่ยังไม่ลงนะคะ
อ่านะครับขายหุ้นที่ยังไม่ลงนะฮะคราวนี้คราวนี้มันก็จะมีคนที่ขายหุ้นไปแล้วทำยังไง
ใช่ใช่ปตท จี ซี อะไรก็ขายไปหมดแล้วข้างบนนะคะ
อ่าถ้าขายไปทำแล้วก็คือพวกนี้เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาซื้อ
อ๋อ เอาแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้วเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อไว้รอบใหญ่
อืมซื้อไว้รอบกับเขาพอเขาขึ้นไปแล้วก็ขายอีกรอบหนึ่ง
นะครับ ใช่เราต้องอยู่กับตลาดตลอด
ค่ะค่ะ
แต่เราเราก็รู้ว่าเมื่อหุ้นไปเป็นแนวโน้มลงแล้วเนี่ยเราอยู่ตลาดด้วยเงินที่น้อยแล้วเราต้องจำไว้นะครับว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่เราก็คือเท่านั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเราจะไม่กลับมาซื้ออีกเพราะการขึ้นลักษณะนี้ไม่มี
ค่ะ
volume support เรียกว่าขึ้น B นะฮะ
ค่ะ
ก็จะขึ้นไปได้ตามที่บอกก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะคราวนี้คราวนี้ก็หุ้นก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ก็มาถึง future นะ future ก็น่าห่วงนิดนึงนะเราลองกันที่นะฮะเรามี
ค่ะ
short กันมานะฮะที่ที่ก่อนตลาดจะหลุดก็คือแปดหกเจ็ดนะครับคนที่ short ที่แปดหกเจ็ดนะต้องปิดแล้วนะครับไม่ถือว่า
ค่ะ
short ตรงนั้นมานะครับขณะนี้คุณต้องทำไมฮะคุณต้อง long close ให้หมดแล้ว
เข้ามาทำ position long แทนนะคะ
แล้วคุณจะ long หรือเปล่าก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าคุณถ้าคุณ short จากตรงนั้นแล้วคุณถือมาถึงตรงเนี้ยแสดงว่าคุณเป็น long term ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณอาจจะรอมัน rebound ขึ้นไปแล้วขึ้นไป short ใหม่ก็ได้
อืม
นะครับแต่คน short ที่บริเวณตั้งแต่แปดสามศูนย์ลงมานะฮะอันนี้เสี่ยง
ค่ะ
เสี่ยงนะครับผมเอาตั้งแต่แปดสามเจ็ดลงมาแล้วกันเสี่ยงที่จะเท่าทุน
ค่ะ
เสี่ยงที่จะเท่าทุนนะครับคือการเล่น future น่ะเราจะถือเหมือนกับหุ้นไม่ได้เพราะว่า future มันไม่มีปันผลนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าคุณ short ที่แปดสามเจ็ดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วมันลงมาเจ็ดร้อยห้าสิบแปดแล้วคุณไม่ปิดน่ะคุณเล่น future ไม่เป็น
ค่ะ
เพราะมันเป็นเป็นผลตอบแทนที่สูงมาก นะครับเพราะนั้นใครใครใคร short ลงมาเนี่ยต้องปิดนะฮะ
ค่ะ
ต้องปิดแล้วหรือใครถ้า short ต่ำกว่านะครับเจ็ดร้อยแปดสิบเนี่ยนะครับต้องปิดทั้งหมด
ค่ะ
นะเพราะมันจะขึ้นไปสูงกว่าแถวๆนี้นะฮะตัวเลขที่มันจะขึ้นไปนะครับก็ก็จะเป็นนะครับเจ็ดเก้าเจ็ดนะฮะ
ค่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดนะที่หนึ่งนะฮะที่มันบอกว่าอย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็คือ แปดหนึ่งเจ็ดจุดแปด
ค่ะ
อ่ะมันจะขึ้นไปอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ก็คือเพราะนั้น future เนี่ยตัว M เนี่ยมันจะขึ้นไปที่ แปดหนึ่งเจ็ดจุดแปด อย่างน้อยนะ
ค่ะ
อย่างน้อยเพราะนั้นถ้าถ้าถ้าตรงนี้นะครับก็คือก็ต้องรู้ว่าต้องทำอะไร
ค่ะ
นะครับต้อง stop loss นะฮะถ้าตรงนี้ยังไม่ stop loss ก็คือสุดท้ายคือเจ็ดเก้าสี่นะครับ
ค่ะ
เจ็ดเก้าสี่เป็นจุดสุดท้ายที่คุณจะต้อง stop loss นะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ stop loss มันก็จะลากคุณกลับขึ้นไปใหม่
ค่ะ
นะครับคืออย่าเพราะว่าคนที่เล่นฟิวเจอร์แล้วไปฟังข่าวเนี่ย
ค่ะ
ก็คือจะติดข่าวอยู่ว่ากรีกไม่ดีไม่ดีแต่คุณไม่ไปดูนะครับใน index ของตลาดต่างประเทศเขากลับขึ้นกันหมดแล้ว
เอ่อ เทคนิค ค่ะ
ที่อันที่สองก็คือค่าเงินดอลลาร์นะครับแข็งแล้ววันนี้ก็เริ่มที่จะอ่อนตัวลงมาอย่างมีนัยสำคัญที่เรียกว่าหลุดนะนะฮะหลุดก็แสดงว่าดอลลาร์กำลังจะอ่อนนะฮะขณะที่ดอลลาร์แข็งในหุ้นลงหมดทั้งโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ดอลลาร์เริ่มอ่อนนะฮะ
อืม
ดอลลาร์จะเริ่มแล้วเพราะว่ามีสัญญาณปรับฐานหรือว่าอาจจะเป็นถึงการกลับตัวเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลับตัวลงมาที่ต่ำกว่าแปดสิบนะฮะอย่างเงี้ยก็แสดงว่า
ค่ะ
forex เนี่ยเขาเขากินกันละ
ค่ะ
เขากินกันไปตายแล้วเขากำลังจะปิด
อืม
position แล้วสมมุติเขาเล่นดอลลาร์ against กับยูโรนะฮะเขากำลังจะปิดละปิดดอลลาร์ละ
ค่ะ
เข้าใจนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอพอแบบนี้ก็คือถามว่าอ่าแล้วมันจะไปเล่นอะไรกันต่อ
ค่ะ
มันก็กลับมาเล่นหุ้นเล่นน้ำมันเล่นตัวที่ต่ำขึ้นไปใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็เป็นอ่าเดี๋ยวผมตอบฟิวเจอร์อีกนิดหนึ่งนะฮะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ฟิวเจอร์ก็คืออ่าถ้าใครในในในระหว่างวันนะฮะในระหว่างวันถ้าจะเล่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าเด้งขึ้นไปอ่ะนะฮะอย่าไปไล่ long เพราะจะติดสองสามวัน
ค่ะ
นะสมมุติเราเราไป long วันนี้ที่อ่าเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าสมมุติเรา
ค่ะ
long ที่สูงสุดเลยเนี่ย
ค่ะ
กว่ามันจะผ่านขึ้นไปทำได้ก็หลายสิบจุดอ่ะมันจะใช้เวลาสามวันนะฮะ
ค่ะ
มันจะช้ามากเพราะฉะนั้นเราให้ให้ให้ใจเย็นๆอย่างเย็นรอให้มันย่อลงมา
ย่อก่อนอ่าค่ะ
ย่อลงมามันก็มันก็บอกว่าถ้าพวกนี้ย่อลงมาแล้วตรงไหนนะฮะที่เราเราควรจะ long ใช่ไหมครับ
ค่ะ ตรงไหนคะ
อ่าตรงที่ควรจะ long เดี๋ยวกำลังจะบอกใจเย็นเดี๋ยวไม่ได้เก็บตังค์นะ
พี่ พี่คะ เวลาจะหมดแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็จะเป็นเจ็ดเอ่อเจ็ดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะเจ็ดเจ็ดสี่นะฮะไม่หลุดเจ็ดเจ็ดสี่
ย่อแล้วหรอ เจ็ดเจ็ดสี่ ไม่หลุดนะคะ
จุดสี่นะฮะ
จุดสี่ อ่าย่อ
อ่าจุดสี่
แล้วบริเวณดังกล่าวก็ลอง
อ่าเป็นจุด stop loss ของพวกนี้เลย
อ๋อ จุด stop loss
เป็นจุด stop loss ด้วยนะครับก็เป็นอ่าเจ็ดเมื่อวานเป็นเจ็ดหกเก้านะครับ
position long นะคะค่ะ
วันนี้เป็นอ่าเดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่จุดสี่นะฮะแถวๆนั้นนะ เป็น เจ็ดเจ็ดสี่จุดสี่ นะฮะ
ค่ะค่ะพี่
คราวนี้ทองคำนะฮะ
ค่ะ
ถึงทองคำผมพูดทองคำฝรั่งนะฮะ
ค่ะ
ทองคำฝรั่งก็จะมีจุดพอเล่นทองคำก็จะมีจุดอ่อนนิดเพราะว่าเงินบาทกำลังจะอ่อน
ค่ะ
แต่ทองคำเนี่ยมันก็จะขึ้นไป บริเวณ พันหกร้อย ได้นะฮะตอนนี้มันเบรกแล้วทองคำมันเบรกแล้วนะฮะแล้วมันกำลังจะขึ้นไปที่
ค่ะ ค่ะ
พันหกร้อย นะครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างที่เราคุยกันก่อนว่าเรา short ลงมาแล้วถ้ามันปิดไม่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
มันไม่เคยปิดต่ำกว่าเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้มันเบรกเส้น downtrend line แล้ว มันกำลังจะวิ่งกลับขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
ที่ที่ หนึ่งพัน พันหกร้อย เนี่ยแล้วถ้ามันผ่านไปเนี่ยมันก็จะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับแต่มันจะไม่ได้เยอะเหมือนเหมือนตอนที่ที่เขาก่อนนะฮะเพราะว่าเงินบาทเนี่ยตอนนั้นเงินบาทมันอ่อนนะฮะตอนนี้เงินบาทมันเริ่มแข็งลงมา
ค่ะ ลง ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะพี่
มันก็จะได้พอสมควร
ค่ะพี่
นะฮะก็ยังเป็นยังเป็น long บริเวณหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
ลอง
ถ้าย่อนะฮะอย่าไปไล่ long เหมือนกันนะครับ
สิบย่อลองค่ะ
ย่อมันย่อให้คุณอยู่แล้วแหละ
ค่ะได้
นะฮะ
ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ครับผม